Curve เนี่ยมันจะได้ความแววมากกว่า เทียบกับนาฬิกาตัว 30,000 เนี่ยอย่างเอาอะครับอุ้ยสวยไหมสวยไหมอุ้ยนี่กีฬาทั้งหมดเลยนะทุกคนเลือกกันตายแฉะเอ้ยตั้งค่าเหมือนกันได้ด้วย ปึ๊บ ในที่สุด Aolon Curve 2 ก็มาถึงตอนที่ผมรีวิวตัวแรกมีคนสนใจเยอะมากยอดวิวเป็นแสนๆผมเชื่อว่าหลายๆคนจะรอตัว 2 อยู่ unbox กันเลยดีกว่า พร้อมไหมฮะนี่นะโอ้ยหรูหรามากเปิดตัวนาฬิกาสายชาร์จและสายนาฬิกานั้นที่ผมจัดมาเป็นสีเงินเพราะว่าสีดำเนี่ยผมจัดมาหลายตัวแล้วสายชาร์จเป็นแม่เหล็กปึ๊บน่าเห็นความโค้งไหมทุกคนสวยมากการทำจอโค้งแบบนี้เนี่ยไม่ง่ายเลยแล้วมาอยู่ในนาฬิกาที่ราคาไม่ถึงพันด้วยคุ้มมากด้วยสีเงินตัดกับหน้าจอสีดำเนี่ยลงตัวแล้วมันดูหรูหรามากโหแวววับเลยทุกคนดูปุ่มทำมามินิมอลด้านนี้เนี่ยจะเกลี้ยงๆด้านที่มี knob จะเป็น knob ใหญ่ตัวเดียวแล้วสวยอะเรียบหรูดูแพงได้ยินไหมประมาณนี้หนึบมากเวลาเลื่อนก็จะเป็นเสียงประมาณนี้เห็นไหมได้ยินไหมเสียบไปก่อนสวยงามใส่อีกด้านหนึ่ง มันช่างงดงามจริงไม่อยากจะเชื่อไม่ถึงพันได้นาฬิกาที่หน้าจอโค้งขนาดนี้ลองไปเทียบกับ Apple Watch Ultra หน่อย Curve เนี่ยมันจะได้ความแววมากกว่าเทียบกับนาฬิกาตัว 30,000 เนี่ยอย่างเอาอะครับอุ้ยสวยไหมสวยไหมแล้วใส่แบบขัดผิวมากทำให้ดูใสขึ้นนะทั้งที่ผมดำนั่นแหละ ดูด้านบนสวยเนี่ยหน้าจอแบบโค้งเลยสังเกตดูนะกดค้างไว้สั่นขึ้นคำว่า Aolon ให้เลือกภาษาขึ้น QR สแกนก็จะพาไปยังแอป Glory Fit นี้หน้าแอปของเขาเข้ารหัสเลือกเพศใส่ส่วนสูงน้ำหนักใส่วันเดือนปีเกิดได้เรียบร้อยใส่จำนวนก้าวที่เราต้องการตั้งเป็นเป้าหมายสำหรับผม 5,000 ก็เยอะแล้วเพิ่มอุปกรณ์กดจับคู่ไปนี่จอแบบชัดมากถ้าเวลาเราเลื่อน knob ขึ้นจะมีการเปลี่ยนธีมของหน้าจอถ้าเรากดบริเวณ knob มันก็จะเป็นเมนูใช้นิ้วสไลด์ก็ได้ลื่นมากแล้วก็ไม่ลักลั่นด้วยนะจะใช้ knob ในการสไลด์ก็ได้นะกลับมาที่ในแอปเมนูแรกก็จะเป็นภาพรวมมีนอนหลับอัตราการเต้นหัวใจความดันโลหิตมีหมดออกซิเจนในเลือดเมนูถัดมาก็จะเป็นการออกกำลังกายกด go เงี้ยวิ่งไปตาม map ได้กีฬาของเขาต้องบอกว่ามีเยอะมากมันจะมีตัวบวกกดมาทุกคนดูกีฬาเป็นล้านน่ะจะเอากีฬาไหนอุ้ยนี่กีฬาทั้งหมดเลยนะทุกคนเลือกกันตายแฉะไม่ว่าคุณเล่นกีฬาอะไร Aolon Curve 2 จะจัดให้คุณได้หมดเป็นร้อยๆเลยตรงบริเวณอุปกรณ์ตั้งค่ารับสายวางสายตั้งค่าข้อความแจ้งเตือนได้เพื่อนๆสามารถตั้ง Facebook Messenger YouTube IG Facebook อะไรแบบเนี้ยให้มาขึ้นที่นาฬิกาเราได้หมดเลยเดี๋ยวผมจะให้น้องชายผมทักเข้ามาจัดไปทุกคนดูนี่มันขึ้น very good ถ้าสมมติทักมาแล้วเราต้องการที่จะดูใช่ไหมเราก็รูดขึ้นแบบนี้ปุ๊บการแจ้งเตือนที่ค้างไว้แต่ถ้าเกิดเรารูดจากบนลงล่างมันก็จะเป็นเมนูย่อยจะให้ยกมือขึ้นแล้วแสงหน้าจอติดก็ได้ถ้าหันเข้าหน้าตัวเองปุ๊บแบบนี้เห็นไหมหน้าจอติดเรานั่งนานไปตั้งให้มันเตือนได้ด้วยว่าคุณนั่งนานเกินไปแล้วควรลุกขึ้นเพื่อให้รากไม่งอกเขย่าเพื่อถ่ายภาพได้ด้วยเขย่านาฬิกาปึ๊บปึ๊บเห็นไหมมันจะทำการบันทึกรูปให้ค้นหาอุปกรณ์ได้ด้วยปึ๊บ อุ้ยคนที่ขโมยก็จะแบบเอ๊ะสุดท้ายก็เป็นเมนูของฉันตั้งค่าพวกข้อมูลส่วนตัวหลายคนต้องการถัดมานั่นก็คือภาพหน้าจอไปที่ตั้งค่าหน้าปัดเธออยากได้รูปอะไรยกตัวอย่างรูปนี้ปุ๊บหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้เป็นไงสวยไหมมีแบบคล้ายๆหน้าจอ iphone 14 ด้วยดูเม็ดกันปะเอ้ยตั้งค่าเหมือนกันได้ด้วยหากใครอยากได้ Aolon Curve 2 โหดมากก็สามารถสั่งผ่านตะกร้าที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วเจอกัน